สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมสอศักดานะครับหลังจากที่ไม่ได้พบกันหลายวันนะครับก็วันนี้ก็ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าแฟนเพจแฟนคลับหลายๆคนนะครับคอมเมนต์เข้ามา บอกว่า FORTUNER ที่ผมรีวิวเนี่ยนะครับมีแต่ปี 15 16 ตัวแรกนะครับสำหรับ 2.4 นะครับก็เลยอยากจะขอชมนะครับ FORTUNER 2.4 ที่เป็นปี 17 18 นะครับที่มีออปชั่นเพิ่มเข้ามาหลายๆจุดด้วยกันและวันนี้เองนะครับก็ไม่ขัดศรัทธา ไม่ขัดความต้องการที่แฟนคลับขอเข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปพบกับคันนี้เลยนะครับ FORTUNER 2.4 ปี 17 มีอะไรเพิ่มเข้ามาเดี๋ยวพาไปชมครับเดี๋ยวพาชมรอบคันก่อน ชมครับก็ คือรอบคันของ FORTUNER 2.4 นะครับสำหรับความสวยนะครับที่ผมให้ดูพอเป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับก็โอเคเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดดูว่า FORTUNER 2.4 คันนี้เมื่อเป็นปี 17 มันก็ต้องผลิตมาใหม่มันก็ต้องดีกว่าตัวแรกนะฮะก็ต้องดีกว่ามีอะไรออปชันอะไรที่เพิ่มเข้ามาบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาดูจากด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับคันนี้นะครับด้านหน้าก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็ยังเปลี่ยนปีมาก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรที่มันผิดแปลกจากเดิมไปนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับไฟหน้าก็จะเป็นชุดไฟหน้า แบบเดิมแบบเหมือนปี 15 16 อยู่นะครับก็คือไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ BIB LED นะครับมีไฟ daytime นะครับไฟหน้านะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับปรับอัตโนมัตินะครับ ปรับอัตโนมัติตัวนี้นะครับก็คือเมื่อเราเจอนะ ทางที่มันมืดหรือแสงไม่พอนะไฟหน้าก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับตัวนี้นะครับไฟตัดหมอกนะครับชุดครอบโครเมียมนะครับนะไฟตัดหมอกนะครับก็ สวยงามนะครับตัวนี้นะครับก็ช่วยในทัศนวิสัยในการมองเห็นนะตอนกลางคืนดีขึ้นนะครับขับตอนกลางวันก็จะสวยนะครับตัวนี้นะครับชุดกระจังหน้าโครเมียมรมดำก็เหมือนเดิมเป็นเอกลักษณ์ของ FORTUNER รุ่นนี้อยู่แล้วนะครับโอเคนะฮะนี่คือด้านหน้าของ FORTUNER 2017 นะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าเพิ่มเติมเข้ามาสำหรับคันนี้นะครับนะเขาไปแต่งมาให้นะครับนะสเกิร์ตนะสเกิร์ตหน้าจริงๆสเกิร์ตรอบคันนะครับเดี๋ยวผมพาดูสเกิร์ตหน้าก่อนนะครับสเกิร์ตสีเดียวกันกับตัวรถนะครับนะเป็นสีขาวสลับดำแล้วก็มี red line นะครับ red line สีแดงนะครับดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะสำหรับใครไม่ชอบก็ค่อยไปถอดออกทีหลังนะครับไม่ว่ากันนะครับซึ่งสไตล์การแต่งของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับสเกิร์ตก็จะมี red line ของเขานะครับอันนี้แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับนะสีเป็นสีขาวมุก white pearl นะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับสีไม่เพี้ยนไม่นะดูสวยงามนะครับตัวนี้แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับส่วนล้อแม็กก็เหมือนเดิมนะครับเป็นล้ออลลอยสี two-tone เหมือนเดิมนะครับสีเงินไทเทเนียมคาบกับสีเทาดำนะครับล้อแม็กขอบ 18 นะครับ 265/60 R18 นะครับก็ยังเป็น นะเป็นล้อตัวเดิมนะครับเหมือนกับ D16 นะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ นะไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างก็เหมือนเดิมนะครับนะบันไดข้างทุกนี้มาจากโรงงานนะครับ ชุดมือเปิดโครเมียมกันรอยนี่ก็ติดมาแถติดรอยนะครับติดมาให้จากโรงงานแล้วนะครับตัวนี้โอเคนะครับชุดกันศาสตร์นะครับ นี่ติดมาจากโรงงานนะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับสำหรับ รูปลักษณ์ภายนอกเดี๋ยวออปชั่นตัวไหนมีเพิ่มเติมเข้ามาที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับเนี่ยสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตนะสเกิร์ตนะครับโอเคนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับสเกิร์ตรอบคันสลับนะขาวดำแล้วก็ redline สีแดงนะครับ ดูสวยงามนะครับตัวนี้ นะครับแต่งมาเรียบร้อยมีไฟทับทิมให้ด้วยนะครับมีไฟทับทิมให้ด้วยนะครับ ตอนกลางคืนก็สวยฮะเวลาโดนแสงโดนอะไรก็สวยนะครับแล้วก็นะครับสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับ ตัวนี้ก็มาจากโรงงานแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ นะเสาอากาศเป็นปีกหูฉลามนะครับครีบฉลามนะครับดูสปอร์ตไปอีกแบบหนึ่งนะครับเล็กๆน้อยๆรายละเอียดที่โตโยต้าเขาใส่ใจออกมาให้เราได้ เรียกซื้อเรียกสรรนะครับและที่สำคัญเป็นรถมือสองก็ต้องราคา ถูกลงนะครับเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับนะซึ่งนะไฟท้ายก็ยังเหมือนเดิมนะครับเป็นไฟท้าย LED นะครับเป็นไฟท้าย LED รูปตัดโค้งคล้ายๆกับบูมเมอแรงนะครับตัวนี้นะครับ ไฟท้ายแบบใหม่นะครับ นะตอนกลางวันตอนกลางคืนก็จะสวยนะครับนี่ตอนกลางวันนี่โดนแสงเล็กน้อยแต่ตอนกลางคืนเนี่ยนะครับเวลาเราเปิดไฟก็จะสวยนะครับประตูหลังของ Fortuner 2.4V ปี 17 คันนี้นะครับก็ยังเป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิมก็คือการเปิดประตูหลังไฟฟ้านะครับก็คือเปิดจากนะครับกุญแจนะครับหรือเปิดจากปุ่มข้างพวงมาลัยตรงหัวเข่านะครับตรงหัวเข่าฝั่งขวานะครับข้างพวงมาลัยฝั่งขวานะครับแล้วก็เปิดจากนะครับตัวประตูได้เลยนะครับนี่ผมจะเปิดจากกุญแจให้ดูก่อนนะครับ ประตูหลังก็เปิดไฟฟ้านะครับตัวนี้ นะครับ ตัวปี 17 ก็เหมือนกันปี 16 ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับนะก็สำหรับปุ่มที่เราจะปิดก็คือปิดตัวนี้แหละปิดตัวนี้โอเค นะครับเราก็กดเข้านี้ นี่ผมปิดให้ดูนะฮะปิดให้ดูว่าควบคุมจากรีโมทแล้วก็ควบคุมจากตัวนี้นะครับ อันนี้คือประตูหลังไฟฟ้านะครับ เมื่อปิดเสร็จนะครับเราอาจจะไม่สะดวกบางทีกุญแจไม่ได้อยู่กับตัวเรานะครับอยู่ในรถอย่างเงี้ยเราก็สามารถกดจากตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็ใช้งานได้ง่ายนะครับเพียงแต่ว่าเราจะไปช่วยมันผลักขึ้นผลักลงนะระบบมันจะค้างนะครับให้ปล่อยเขาทำงานอัตโนมัตินะครับซึ่งด้านในนะครับสำหรับด้านในของ Fortuner ตัวนี้นะครับก็เอกลักษณ์ก็ยังคงเหมือนเดิมสไตล์ Fortuner นะครับเป็นเบาะ3แถว7ที่นั่งนะครับก็เหมาะสำหรับครอบครัวนะครับครอบครัวใหญ่ครอบครัวขนาดกลางนะครับที่ไปกันหลายๆคนนะ 7-8 คนก็สบายๆนะครับเบาะคู่หลังก็เด็กๆก็เหมาะสำหรับเด็กๆนะครับนั่งได้สะดวกสบายนะครับหรือจะพับเก็บขึ้นสไตล์ Fortuner ก็ไว้ด้านข้างนะครับเดี๋ยวเอาของมาไว้ข้างหลังก็ได้นะครับตัวนี้เขามีแผ่นกันรอยมาให้ด้วยนะจากศูนย์เลย Fortuner นะครับตัวนี้ นะครับ ก็เรียกไปก็ได้หลายคนจะไม่อัดหรืออากาศจะไม่ร้อนนะครับเพราะว่ารุ่นนี้นะครับนะรวมถึงรุ่นเก่าๆเองนะครับ ที่ไม่ใช่รุ่นแรกนะครับก็จะเป็นนะครับแอร์นะครับ แอร์3ตอนนะครับแอร์ราว3ตอนนะครับตอนหน้าตอนกลางแล้วก็แอร์ตอนหลังนะครับก็ตัดปัญหาเรื่องร้อนไปเพราะว่าแอร์นะครับแอร์หน้าแอร์หลังนะครับเย็นอย่างทั่วถึงแน่นอนนะครับสำหรับ TOYOTA FORTUNER คันนี้นะครับ นะที่สำคัญนะครับอย่างที่ผมรับปากไว้นะด้านหลังผมจะให้ดูเหมือนเดิมนะครับก็คือนะครับน็อตฝากระโปรงหลังนะครับน็อตประตูหลังนั่นเองนะครับ นะน็อตประตูที่5ประตูหลังเนี่ยนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับไม่เคยแกะไม่เคยขันนะครับ ไม่เคยขยับนะครับแสดงว่าเดิมๆนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่จะเป็นพวกเม็ดตะเข็บเม็ดอะไรแล้วแต่นะครับ นะเม็ดตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ นะผมพยายามจะให้ดูว่าความเดิมของรถเนี่ย คนที่ดูอยู่ที่บ้านนะครับสามารถตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับหลายๆคันที่ผมขายไปก่อนหน้านี้ก็เขาก็ดูจากคลิปนะฮะดูจากที่ผมรีวิวเพราะว่าผมรีวิวจากรถตัวจริงนะครับให้ดูนะทุกซอกทุกมุมนะครับสำหรับความเดิมของรถนะครับก็ ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับคนที่ดูอยู่ทางบ้านแล้วสามารถตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับจุดที่มันมีข้อแตกต่างจากตัวเดิมมีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับเมื่อเป็นปี 17 ก็ต้องมีอะไรออปชันเข้ามาเพิ่มนะครับนี่แหละที่เขาคอมเมนต์ถามผมอะที่เขาต้องการคือตัวนี้เลยนะครับเพื่อความมั่นใจในการขับขี่นะครับรุ่นเก่าปี 15-16 นะครับ2แบบ 2.4 เนี่ยนะจะเป็นดิสหน้านะครับดิสเบรกหน้าแล้วก็เป็นข้างหลังเป็น drum นะครับแต่ปี 17 ที่ผมรีวิวอยู่ตอนนี้นะครับเป็นดิสหน้าหลังนะครับเดี๋ยวกล้องจับให้ลูกค้าดูนะครับ นะตัวนี้เป็นดิสหน้าหลังนะครับเป็นดิสหน้าหลังนะครับ นะดิสหน้าหลัง นะครับอันนี้หลังนะครับเป็นปี 17 แท้นะครับตัวนี้นะครับ นะมีดิสหน้าหลังนะครับ เบรก ABS นะครับมั่นใจในการขับขี่นะครับนะระบบกันล้อล็อกขณะเบรก ABS นะครับตัวนี้นะครับเป็นดิสหน้าหลังนั่นคือจุดที่นะเพิ่มเข้ามาสำหรับ FORTUNER 2.4 ปี 17 นะครับปี 17 ไมล์ 17 นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับนะ ก็จะมีเบาะนะครับปกติปี 16 นะครับปี 16 ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าข้างเดียวนะครับเบาะไฟฟ้าข้างเดียวนะครับเบาะปี 17 ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับปรับได้8ทิศทางนะครับเดินหน้าถอยหลังยกขึ้นยกลงเอนนะครับ สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะครับสำหรับคนที่ปรับเบาะให้เข้ากับบุคลิกตัวเองนะครับก็ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายทั้งคนขับคนนั่งข้างนะครับก็สามารถปรับไฟฟ้าได้แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ โอเคนะฮะแล้วก็ ด้านข้างก็ยังคงเอกลักษณ์เหมือนเดิมอยู่นะฮะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็เป็นนะครับกระจกนิรภัยกระจกออโต้ทั้ง4บานนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าก็จะเป็นออโต้แค่บานฝั่งคนขับบานเดียวนะครับระบบ central lock ระบบล็อกกระจกนะแล้วพับกระจกปรับกระจกมองข้างนะครับ อยู่ที่มือขวามือเดียวนะครับฝั่งขวาข้างเดียวนะครับก็จะไม่เหมือนรุ่นเก่าที่ต้องไปกดหาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไปกดหาไปปรับกระจกไปพับกระจกอยู่ตรงนี้ไม่ต้องแล้วนะครับก็มาใช้งานที่จุดนี้จุดเดียวนะครับเป็น one stop service ในการควบคุมนะครับก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ โอเคนะครับสำหรับภายใน นะครับสำหรับภายในก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มี ปรับเปลี่ยนนะครับสำหรับภายในก็จะเป็นเบาะสีโทนสีน้ำตาลเข้มนะครับน้ำตาลดำนะครับ เป็นเบาะหนังแท้นะครับเบาะหนังแท้ออกแบบมาให้กระชับหลังนะครับ ไม่ปวดเมื่อยนะครับเวลาขับรถนะครับกระชับหลังนะเวลารถออกตัวหรือจังหวะ kick down หลังติดเบาะนะเหมือนรถแข่งเลยนะออกแบบมาเป็นโทนสปอร์ตนะครับ โอเคนี่สำหรับ ภายในโอเควันนี้ขึ้นแท่นให้ดูสูงหน่อยเดี๋ยวผมจะ ขึ้นไปข้างบนนะครับว่าข้างบนมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับโอเค ก่อนที่ผมจะขึ้นไปข้างในนะครับเพื่อพาชมด้านในนะครับ ตัวนี้นะตัวนี้เขาติดตั้งมาให้ด้วยนะมีกุญแจนะครับมีกุญแจ ให้ด้วยนะครับสำหรับล็อกเทคนะฮะ ก็คือนะการขโมยนะครับนะล็อกนะล็อกเบรกนะครับล็อกเบรกนะฮะตัวนี้มีล็อกเทคมาให้ด้วยนะครับตัวนี้แถมไปให้เลยนะครับมีกุญแจให้นะครับ มีกุญแจให้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะรถราคาแพงนะครับรถราคาเป็นล้านเนี่ยก็ต้องเพิ่มความปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปข้างบนนะครับวันนี้นะครับขึ้นข้างบนแบบสูงหน่อยนะอยากโชว์รถนะครับอยากโชว์รถก็ต้องเอาขึ้นท่านให้ท่านผู้ชมได้ รับชมนะครับความสวยของ FORTUNER 2.4 ปี 17 คันนี้นะครับโอเค สำหรับด้านในนะครับก็เหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับกุญแจก็จะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับ smart key นะครับ เหมือนเดิมอันนี้เขาใส่ปลอกมาให้นะโตโยต้าเขาน่าจะแถมให้ลูกค้านะดูแล้วนะครับก็เหมือนเดิมล็อกรถปลดล็อกรถนะครับสัญญาณเตือนแล้วก็ประตูหลังเปิดไฟฟ้านะครับแล้วก็โลโก้โตโยต้านะอันนี้เก็บสำหรับกุญแจไม่สึกหรอนะครับก็เป็น push start นะครับท่านเหยียบเบรกแล้วก็กด สวิตช์นะครับ โอเค เพราะว่าเข้ามาเนี่ยผมสตาร์ทเครื่องมันจะเริ่มร้อนเหงื่อผมจะเริ่มออกนะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ ครับหนึ่งโอเค สำหรับด้านในนะครับสำหรับด้านในนะครับก็จะเป็นนะคอนโซลหุ้มด้วยวัสดุหนังแท้สีดำนะครับ หนังแท้หุ้มวัสดุหนังแท้สีดำนะครับ โอเค พวงมาลัยนะครับสำหรับพวงมาลัยก็จะหุ้มด้วยวัสดุหนังแท้เช่นเดียวกันนะครับสลับลายไม้นะครับ สวยงามนะเรียบหรูสวยงาม แบบสวยงามแบบไม่ต้องเวอร์มากสำหรับ FORTUNER ตัวนี้นะครับนะเรียบหรูดูมีสไตล์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นชุดนะชุดคอนโซลข้างล่างชุดคันครอบคันเกียร์ก็จะเป็นตกแต่งลายไม้นะฮะสวยงามเลยนะฮะตัวนี้ นะครับ และที่สำคัญนะครับปี 17 นะครับปี 17 คันนี้นะครับคุณผู้ชม ก็ที่สำคัญก็พลาดไม่ได้คือทุกคันที่รีวิวก็ต้องให้ดูเลขไมล์นะครับเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มีผลต่อการตัดสินใจนะครับของผู้ที่จะซื้อรถคันที่ผมรีวิวนะฮะ เลขไมล์ 53,074 กิโลนะครับเลขไมล์หลักหมื่นทุกคันนะครับที่ผมรีวิวให้ชมนะครับสำหรับ FORTUNER นะครับสำหรับคันนี้ 53,000 กิโลนะครับ ไม่มากไม่น้อยรถสวยจัดๆนะครับอันนี้ยังไม่ให้ดูห้องเครื่องนะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องผมขออนุญาตพาดูภายในก่อนนะครับ โอเคนะสำหรับภายใน นะครับ เริ่มจาก option ใหม่ก็ทำใช้งานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอระบบหน้าจอใหญ่มากนะคุณผู้ชมใหญ่มากหน้าจอ touch screen 7 นิ้วนะครับ เขาก็จะบอกว่าสตาร์ทขึ้นมาแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย เตือนให้เราก่อนว่าขับขี่อย่างปลอดภัยปฏิบัติตามกฎจราจรอะไรพวกนี้โอเคแล้วก็ทำต่อเข้าไปปาเข้าไปนะครับ มีระบบ Navigator ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้สะดวกสบายเราจะ touch screen ไปโหมดไหนก็แล้วแต่เรานะฮะ เนี่ยปิดเครื่องเสียงนะหรือจะไปโหมด Audio นะครับนะก็ใช้งานได้ง่าย FM AM นะครับหรือเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับ iPod USB Bluetooth Audio ตัวนี้รองรับ T-Connect นะครับรองรับการเชื่อมต่อทั้งหมดสำหรับอุปกรณ์เครื่องมือสมัยใหม่ ตัวนี้ใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายนะครับ โอเค เรากลับไปที่เมนูก่อนแป๊บหนึ่งโอเคซึ่งระบบนำทางตัวนี้นะฮะคุณผู้ชม ซึ่งระบบนำทางตัวนี้ต้องระวังอย่างนิดนึงนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือมันจะมี map card นะครับ map card เนี่ย นะ map card ตัวเล็กๆนี่แหละนะอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ นะเพราะว่าหลายคนเนี่ยหลายคนซื้อไปแล้วนะครับ ซื้อไปแล้วไม่เข้าใจ บางทีเข้าใจว่ามันเป็นการ์ดเพลงการ์ดภาพการ์ดอะไรแล้วแต่นะ เกิดไปดึงออกเนี่ยไปดึงออกจอดับเลยนะครับ เรียบร้อยเลย นะครับ จอดับนะครับ ซึ่งมันจะเป็นการ์ดเล็กๆนี่แหละเป็นการ์ดแผนที่การ์ด navi จากโรงงานนะผมให้ดูชัดๆเลย นะฮะเนี่ยเล็กๆแค่นี้แหละ นะครับ นะ micro SD card นี่แหละนะครับนี่คือจากศูนย์โตโยต้านะครับนี่ ก็คือเป็นแผนที่นะครับเป็น Navigator ข้อมูล Navigator อัปเดตแผนที่ของคันนี้นะครับ ซึ่งถ้ามันหายเนี่ยผมบอกเลยว่าก็หลายตังค์นะครับ พยายามดูแลรักษาให้ดีนะครับอย่าให้ คนที่ไม่รู้เนี่ยก็ไปบอกให้รู้นะครับ บอกให้รู้ว่าตัวนี้มันเป็นการ์ด Navigator ห้ามเอาออกนะครับนะซึ่งโอกาสหายไปแล้วก็โอกาสที่จะเสียตังค์เยอะนะครับ ก็เสียบเข้าไปให้มันใช้งานนะครับ ระบบจอระบบอะไรก็จะใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ ถ้าไม่มีการ์ดตัวนี้ระบบนำทางก็จะหายไปนะครับโอเค แล้วก็ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นระบบแอร์นะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็นระบบแอร์ดิจิตอลนะครับ ใช้งานได้ง่ายนะครับ ปรับใช้งานได้ง่ายนะครับ ปรับใช้งานได้ง่ายนะครับ หรือสำหรับใครที่ไม่สะดวกในการปรับนะครับ จอดรถ ไว้แล้วไม่สะดวกในการปรับขึ้นรถมาก็สมมติว่าแอร์ปิดอยู่นะครับ แอร์ปิดอยู่นี่คือปิดแอร์นะครับ ปิดแอร์นะครับ ปิดแอร์นี่ปิดแอร์ปิดแอร์ปั๊บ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 พอเราเปิดปั๊บเข้าไปนะกด auto เลยก็ได้ เขาก็ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมด้านหน้านะครับ เมื่อชมด้านในไปแล้ว มาดูความเดิมของด้านหน้ากันว่ามันจะเดิมขนาดไหนน่าซื้อขนาดไหนสำหรับปี 17 นะครับดิฟหน้าหลังเบาะไปปรับไฟฟ้าคู่หน้าคันนี้นะครับ ที่ option ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ไปดูความเดิมของเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ 2,393 ซีซีนะครับ หรือ 2.4 นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นบล็อกเครื่องใหม่นะครับ บล็อกเครื่องใหม่ ภายใต้รหัสเครื่อง 2GD นะครับ 2,393 ซีซี 150 แรงม้านะครับ ตัวนั้นเป็นแค่รายละเอียด detail ที่สเปคโรงงานให้มา แต่รถมือ 2 มีคันเดียวในโลกคุณผู้ชม มีคันเดียวในโลกนะครับ คันนี้ก็คือคันนี้นะครับความเดิมของเขา น็อตเดิมนะครับโลโก้ที่ประทับตามมาจากโรงงานโตโยต้าเดิมสนิทนะครับตัวนี้ น็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะเดี๋ยวให้มือกล้องไล่ดูคานหน้านะครับ ไล่ดูมุมสูงเลยวันนี้ผมเอารถขึ้นมาสูงเพื่อจะให้ดูแบบชัดๆนี่นะฮะ ดูแบบชัดๆกันเลยนะครับ นะทุกอย่างเดิมจากโรงงานนะครับเดิมๆมาเลยนะฮะ เดิมๆมาเลย นะพวกเม็ดอาร์คพวกรูนะฮะทุกอย่างมาจากโรงงานกลมๆจากโรงงานเม็ดอาร์คที่ย้ำมาจากโรงงานก็ยังอยู่แบบเดิมสภาพเดิมๆนะครับ โอเคนะครับน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านซ้ายนะครับ ไม่เคยขยับนะครับไม่เคยแกะนะไม่เคยแทะนะครับพูดเป็นเล่นนะรถไม่ใช่ของเล่นนะครับ น็อตไม่เคยขยับแสดงว่าไม่เคยมีประวัติเฉี่ยวชนไม่เคยแกะไม่เคยทำสีนะครับและที่สำคัญนะครับนี่แหละ นะครับปี 2017 นะครับ17 17นะฮะนี่17นะครับ นั่นแหละ คือ17 17ตั้งแต่กลางปีถอยรถลงมาปลายปีเนี่ยจะเป็นดิสหน้าหลังทั้งหมดนะครับสำหรับ 2.4V นะครับ นั่นแหละคุณผู้ชม ที่ผมพาชมอยู่ตอนนี้นะครับ ได้ชมกันแบบ ตามคำเรียกร้อง ตามคำขอและเป็นสีขาวมุกด้วยนะครับถ้ารถใหม่ก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นี่แหละนะน่าจะหลักหมื่นอยู่นะครับและที่สำคัญคันนี้นะครับแต่งสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับขาวดำ redline นะครับพร้อมสวยงามนะครับ ราคารถใหม่ก็คงจะรู้กันดีอยู่แล้วสำหรับรุ่นนี้ก็1,420,000นะครับ1,419,000นะครับพูดง่ายๆก็1,420,000นั่นแหละนะครับสำหรับราคารถใหม่นะครับและปี 17 รุ่นนี้ดิสหน้าหลังเป็นที่ต้องการของตลาดมากนะครับใครที่ชมอยู่ดูอยู่นะครับไม่อยากให้พลาดคันนี้นะครับไม่อยากให้พลาดคันนี้นะครับ สีขาวมุกราคามือ2ตอนนี้อยู่1,100,000นะครับ1 ล้านกับ100,000นะครับ1,100,000 บาทคือค่าตัวของคันนี้นะครับ ก็ตีซะง่ายๆก็ 300,000 กว่าบาท นะครับ 300,000 กว่าบาท ไม่ซื้อไม่ได้ราคานี้นะครับ ประหยัดไป 300,000นะครับรถสวยๆแต่งมาให้เรียบร้อยสเกิร์ตรอบคันนะครับระบบเบรกดิสหน้าหลังนะครับเบาะปรับไฟฟ้า คู่หน้านะครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับเมื่อทีมงานมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทีมงานส.ศักดามารีวิวเนี่ยรุ่นไหนที่ขายดีก็ต้องเอามาให้คุณผู้ชมซ้ำเข้าไปซ้ำเข้าไปเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับรีวิวไปลูกค้าโทรจองก่อนนี้ลูกค้าโทรจองนะครับเพราะว่ารถกลุ่มนี้เป็นรถเฉพาะกลุ่มนะครับไม่ค่อยมีมาบ่อยๆแต่ผมแสวงหาเพื่อที่จะตอบแทนลูกค้าร้านเราเพื่อที่จะหามาให้ลูกค้าร้านเราเนี่ยได้ตรงสเปคตรงคำขอที่ขอมาฉะนั้นเอง ไม่ผิดหวัง All New TOYOTA FORTUNER 2.4V ปี 2017 คันนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจทีมงานส.ศักดาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ด้วยครับสวัสดีครับ